ก็เลี้ยงแบบ ไม่ปล่อยในสวนไม่ปล่อยลงถง แต่ว่าให้อยู่บนโรง ตัดหญ้าให้กินแล้วก็ ให้กินของหมักของอาหารเสริมไรพวก ต้นสาคูทางปาล์มหมัก เนื้อเทเลี้ยงก็ไม่มากประมาณสักหลายถึงได้ในบริเวณรอบๆนี้ แต่ว่าบางวันก็จะปล่อยลงไปในถงไปในถงนามั่งเป็นบางส่วน แล้วมันจะลดมากถ้าว่าอยู่บนโรงมากนี่มันจะลดการติดเชื้อการเป็นโรคท้องร่วง การ ติดเชื้อโรคขี้เรื้อนอะไรพวกนี้มันจะลดไปมากถ้าว่ามันเราปล่อยมากๆนี่ มันจะมีเชื้อพยาธิอะไรมันจะอยู่ตามท้องนาอะไรนี่มันมากเหมือนหอยเชอรี่อะไรพวกนี้ก็มันเป็นสารพิษชนิดหนึ่งนั่นถ้าว่าแผลกินไข่อะไรพวกนี้มันจะทำให้ท้องเสีย แต่ว่าของผมนี่ จะให้กินหญ้าในร่าง จะเอาตัดหญ้ามาจากสวนเลยก็มาใส่ให้ ก็ วันหนึ่งจะให้กินมือเดียวช่วงประมาณสักตี 5ตี 6ก็คือว่าให้กินรอดไปถึงกลางคืนพอกลางวันนี่คือว่ามันจะนอนมันจะอยู่แบบธรรมชาติของแพะ แต่ว่าถ้าว่ามีโอกาสแรงๆถ้าว่า มันโลกไม่ยุ่งงานไม่ยุ่งเลยก็คือว่าจะปล่อยมั่งเป็นบางคราว แต่ว่าจะเน้นอยู่บนโรงแต่ส่วนมาก คือว่าไม่ค่อยเน้นเรื่องปล่อยเพราะว่ามันจะรบกวนเขาด้วยได้ด้วยมันจะไปกินต้นไม้เขาไรเขาก็ มันจะมีปัญหา แต่ว่าถ้าว่าคิดว่าแผลที่เครียดที่ไม่สมบูรณ์ที่ไม่นั้นมัน ของผมนี่จะไม่พบที่เพราะว่าแผลส่วนมากถ้าว่ามีเกษตรกรมาห้ามาซื้อนี่คือว่าเขาจะแลแผลรู้สึกว่าเขาว่าแผลนั้นจะสมบูรณ์ดีแล้วก็ตัวที่อ้วนท้วน ก็ทำ โครงการนี้ก็ประมาณสัก เกือบ2 ปีแล้ว ก็รายได้ แต่ละปีก็รู้สึกว่า พออยู่ได้พอไป นุกๆก็ ไม่เครียดกับเลี้ยงแพะรู้สึกว่ามันสนุกได้คลุกคลีอยู่กับสัตว์ เหมือนเรื่องอะไรกันเรื่องยาเรื่องเวชภัณฑ์ต่างๆก็รู้สึกว่า จะให้ทีมงานของอำเภอหรือว่า ลูกๆที่บ้านก็ให้มาช่วยกันเรื่องฉีดยาแผลให้วัคซีนอะไรแบบนี้คือว่าของผมคือว่าจะเป็นหมดลูกๆได้นี่วันนี้จะฉีดยาเป็นเลยผมจะฝึกให้ ผมจะแนะนำให้ถ้าว่ามันไอ้ในที่ว่าทำไม่ถูกไม่ตรงก็บางทีก็ให้เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยก็เราเก็บความรู้ตรงนั้นไว้ได้สอนลูกๆนั่นแผลเกิดแผลคลอดแผลได้นี่ก็คือว่า จะทำเอง คือว่าเรียกลูกๆเรียกครอบครัวมาถึงก็ใส่ถุงมือเลยก็ ช่วยกันทำคลอดแผล ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ทำด้วยความใจรักเลยก็ชอบตรงนี้